สวัสดีค่ะ ช่องมุดาไกลบ้านเจสีหัวฟูวันนี้ก็มาอัปเดตข่าวสารทางบ้านกกอกกันอีกแล้วนะคะเพื่อนๆสำหรับข่าวเด่นประเด็นเผือกร้อนก็ยังคงอยู่ที่คดีน้องชมพู่คดีของลุงพลซึ่งตอนนี้ลุงพลก็อยู่ในสถานะของผู้ต้องหานั่นเองนะคะวันนี้เจสีไปนำบทความดีจากทางเพจดังเพจหนึ่งเขาตั้งหัวข้อได้น่าสนใจมากเลยหัวข้อความสงสัยที่ถูกเก็บงำมานานนั่นเองค่ะนะคะบทความเขียนว่าผ่านพ้น หนึ่ง ตุลาคมปี สองพันห้าร้อยสิบสาม มาจวบจนถึง สิบ เดือน ยี่สิบเอ็ด วันสำหรับการกำกับดูแลคดีนะคะการเสียชีวิตของหญิงอรวรรณวงศรีชาในฐานะผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติวงเล็บว่าผู้พิทักษ์หนึ่งคนที่สิบสองนะคะซึ่งก่อนหน้าที่หากจะนับย้อนไปตามภาพการทำงานที่ปรากฏ การกำกับดูแลคดีของท่านได้เริ่มขึ้นตั้งแต่วันที่ สิบเก้า เดือนพฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยสิบสาม นะคะในฐานะรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะโดยได้ลงพื้นที่ ตรวจสอบสั่งการวางแผนการสืบสวนคดีพร้อมทั้งได้กำกับดูแลคดีมาโดยตลอดจึงนับได้ว่าเป็นเวลาถึงหนึ่งปีสามเดือนสามวันล่วงมาแล้วค่ะ หากจะเทียบกับคดีอาชญากรรมทั่วๆไปที่การแสวงหาพยานหลักฐานในคดีเป็นไปด้วยความสลับซับซ้อนในเวลาปีเศษนี้ถือว่าใช้เวลาไม่มาก ในทางการสืบสวนหากแต่ในคดีนี้พยานหลักฐานต่างๆอยู่ในจำนวนคงที่ไม่ว่าจะเป็นวัตถุพยานในที่เกิดเหตุสภาพศพรวมตลอดถึง ผลชันสูตรและพยานบุคคล ในพื้นที่อันไม่ได้กว้างนักนะในการนี้ความท้าทายของคดีจึงมีเหตุผลว่าในพื้นที่เกิดเหตุไม่มีกล้องวงจรปิด อย่างไรก็ดีการไม่มีซึ่งกล้องวงจรปิดก็มิอาจเป็นข้ออ้างในการสืบสวนคดีแต่ประการใดค่ะ ที่ผ่านมาในอดีตสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็ได้พบเจอคำถามจากสังคมอย่างไม่หยุดไม่หย่อนเลยก็ไม่ได้หมายรวมถึงคดีการเสียชีวิตของน้อง ชมพู่หรือว่าเด็กหญิงอรวรรณวงศรีชาเพียงคนเดียวนะคะหากแต่หลายต่อหลายคดีเนี่ยจากอดีตจวบจนปัจจุบัน จึงเป็นภาพสะท้อนของการทำงานได้โดยไม่ยากนักค่ะโดยเฉพาะเรื่องกระบวนการสอบสวนที่ถูกกล่าวหาว่าทำผิดพลาดนะจนนำไปสู่การนำแพะขังคุก การไม่รวบรวมพยานหลักฐานให้เกิดความสมบูรณ์มากพอในการออกหมายจับผู้ต้องหา แต่ก็ดูเหมือนทางเจ้าหน้าที่ก็ยังยืนยันว่าจะกระทำอย่างถูกต้องทุกอย่างเพราะว่าหลักฐานปรากฏในรูปคดีจึงนำไปสู่การส่งพยานหลักฐานบางส่วนให้ศาลพิจารณาออกหมายจับผู้ต้องหาก่อนหน้านั้นเป็นระยะเวลายาวนาน หากแต่ยังไม่นำไปซึ่งการรวบรวมพยานหลักฐานทั้งหมด เพื่อดำเนินการส่งฟ้องผู้ต้องหาได้ในเวลาอันรวดเร็ว ดังคำยืนยันว่ามีพยานหลักฐานมาก จนถึงมากพอที่จะทำให้ผู้กระทำผิดได้รับโทษนั่นเองค่ะ เมื่อเป็นความย้อนแย้งในแง่ของระยะเวลากับถ้อยคำยืนยัน จึงทำให้ความเชื่อมั่นในการทำงานนั้นลดลงอย่างเลี่ยงไม่ได้ ในความเป็นจริงที่เกิดขึ้นภาพรวมนะคะทางสังคมชั่วโมงนี้ในวินาทีนี้ตำรวจก็ถูกสังคมประทับตาความผิดพลาดไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ อีกทั้งความล่าช้าจนดูเหมือนการทำงานและการยืนยันในคำกล่าว ขาดความสัมพันธ์กันโดยหลีกเลี่ยงในทางความคิดของผู้ติดตามคดีมิได้ ด้วยภาพลักษณ์ที่หมองจนกลบเกลื่อนหน้าที่รับใช้ประชาชน ทำให้ตำรวจไม่ว่าจะทำอะไร หากเกิดข้อสงสัยขึ้นมา เปอร์เซ็นต์ความผิดพลาดจากสายตาประชาชน หรือสังคมมักจะทะยานขึ้นสูงอย่างทันที อีกด้านของตำรวจจึงถูกมองด้วยลักษณะแง่ลบในทุกเหตุการณ์ ด้วยเพราะตำรวจคือต้นน้ำของกระบวนการยุติธรรมในทุกๆการทำคดี จึงอยู่กับต้นน้ำทั้งในเรื่องการสอบสวนก่อนพิจารณาความเห็น เพื่อส่งสำนวนต่อให้อัยการ และปลายน้ำคือศาลที่จะพิจารณาคดี หากต้นน้ำเสียไปแล้ว แน่นอนว่ากลางน้ำและปลายน้ำจะดีด้วยอย่างไรก็คงไม่ได้นะคะ ความสงสัยนี้ก็ถูกเก็บงำไว้เป็นอย่างดี และก็อาจจะลบเลือนได้ยาก ด้วยพนักงานสอบสวนถือเป็นหัวใจหลักในการอำนวยความยุติธรรมให้ถูกต้องที่สุด แต่ภาระของกรอบเวลาในการทำคดี แรงกดดันจากสังคม แรงกดดันจากผู้บังคับบัญชา หรือดุลพินิจส่วนตัวของพนักงานสอบสวน บางส่วนเองที่ไม่เกิดความรอบคอบ ผลพวงทั้งหมดจึงทำให้เกิดความผิดพลาดตามมา และจะเป็นความผิดพลาดที่สามารถชี้เป็นชี้ตายใครคนใดคนหนึ่งได้ในทันที การมุ่งเน้นไปที่งานปฏิรูปสำนักงานตำรวจแห่งชาติ โดยเฉพาะการวางรากระบบของการสอบสวนใหม่ จึงถือเป็นเรื่องถูกต้อง แต่จะให้ดีที่สุดจำเป็นต้องทำให้เกิดขึ้นอย่างเป็นรูปธรรม และสามารถเปลี่ยนแปลงความผิดพลาดในระบบสอบสวนได้จริง สิ่งนี้จะกอบกู้ภาพลักษณ์ในสายตาของประชาชนกลับมาสู่ตำรวจได้ หากไม่เช่นนั้นแล้วไม่ว่าจะยุคสมัยของนายตำรวจท่านใดที่มาเป็นนายใหญ่ของรั้วปทุมวัน มานั่งเก้าอี้ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติในนามพิทักษ์หนึ่งนั้น ก็จะเจอคำถามแห่งความเคลือบแคลงใจจากสังคมอยู่ตลอดเวลา การเปลี่ยนแปลงเพื่อสายน้ำแห่งความยุติธรรมกลับมาเป็นสายน้ำที่ทุกชีวิตสามารถใช้หล่อเลี้ยงตนเองได้ จึงน่าจะเป็นเรื่องที่ดีที่สุด สถานบันเทิงฝากไปยังทุกท่านที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้และยังมีอำนาจที่จะเปลี่ยนแปลงเพื่อสิ่งที่ดีกว่าได้ให้เดินหน้าอย่างเต็มที่ในการปฏิรูปตำรวจเพราะอย่างไรเสียประชาชนเองก็ขาดตำรวจไม่ได้เพียงแต่ตำรวจก็ต้องเป็นตำรวจเพื่อประชาชนอย่างแท้จริงนั่นเอง ที่ทำดีก็มีอยู่ไม่สู้น้อยที่ยังด้อยก็เพียงแก้แท้ดีได้ที่ขาดอยู่ก็เพียงเพิ่มเติมหัวใจที่ยึดมั่นก็ตั้งไว้ในคุณธรรม ออกหมายจับมานานขนาดนี้ถ้าผู้ต้องหาไม่มีเงินประกันไม่ติดคุกกันตายหรือผู้ต้องขังล้นคุกไม่เห็นหรือจะคิดอ่านการใดสนใจในสิทธิพื้นฐานตามรัฐธรรมนูญนิดนึงเนาะหมายเหตุหมายจับนะไม่ใช่การ์ดอวยพรวันเกิดใครอย่าให้ใครเขาว่าได้อย่าให้ใครเขาคิดไปในทางเสื่อมได้ไม่งามหากหลักฐานชัดเขาผิดจริงจะช้าอยู่ใยรออะไรคลายสงสัยสู่ประชาชนได้แล้วเจ้านายด้วยความเคารพขอบคุณบทความดีจากเพจ สถานบันเทิงค่ะ ถ้าเพื่อนเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดติดตามช่องมุดาไกลบ้านนะคะเจสซี่ฮอฟูก็จะมาอัปเดตข่าวสารทางบ้านกกอกคดีน้องชมพู่คดีของลุงพลและเรื่องราวข่าวสารคดีที่อยู่ในกระแสต่างๆมาเล่าสู่เพื่อนฟังค่ะวันนี้ลากันไปก่อนค่ะเจอกันคลิปต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ